โอ้ โอเค สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้สั่งส้มมาครับ ส้มสวนฝาง เชียงใหม่บ่พี่น้อง น่าจะ น่าจะเชียงใหม่ครับ นี้เพิ่งมาเลยครับ แล้วเรามาเปิดกัน สภาพมันจะเป็นจั่งใด ห้ากิโลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท รวมส่งเลยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ห่อมาดีครับ ห่อมาดี มาดี โอ้ มันจะกระดาษแท้ อืม นี่ใส่รวมครับ อืม ใส่ได้ครับพี่น้อง ถือว่าสวยครับ มันลายครับ คนที่ขายเขาเจ้าก็ว่ามันลาย แต่ว่า ก็ใส่รวมผิวลายนะครับ เอามาลองแกะเบิ่ง แกะเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด ลายก็กินได้คือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าพวกเขาเจ้าสิเอาไปไหว้เจ้าไหว้หยังมันบ่งามเนาะ ถือว่าโอเคเลยครับ รวมส่งก็ถูกโลละสี่สิบบาท อันนี้มันห้ากิโลเนาะ อืม ลองกินเบิ่งครับ มาครับพี่น้อง ผมลองชิมเบิ่ง มันสิเป็นจั่งใด อืม จะได้ครับ หวานอมเปรี้ยว หอม บักส้มก็ส่งได้เนาะพี่น้องเนาะ อืม กว่ามันสิเสียไหม แซ่บอยู่ครับ ฝากไปอุดหนุนเพิ่นแหน่ ผมบ่ได้หยังดอกเว้าซื่อๆ ในเพจ ของถูกอยู่ครับ สวนฝาง อิหยังสักอย่างนี่ล่ะใน Facebook โอเคครับ สวัสดีครับ